ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับผมพบกับผมในเกม Last Island of Survivor นะครับผม
Okay.
ก็ ความเดิมนะครับผมจากที่ผม raid รัดเมื่อวานนี้ครับเนาะก็มีตัวชื่อสโนเนี่ยมาป่วนผมไม่ยอมหยุดเลย ก็หลังจากนั้น2ชั่วโมงบ้านผมก็โดน raid เนื่องจากผมไปนอนกันหมดนะครับผมก็ คือ แตกหมดครับผมยกเว้นบิวเขาหาไม่เจอแต่ของทุกอย่างนะครับผม เขาขนของผมไปหมดบ้านเลยครับเกลี้ยงเลยครับผมคือไม่เหลือเลยครับดูจากสภาพบ้านกับการ raid เนี่ยครับจากการแจ้งเตือนเนี่ยครับ ตั้งแต่ตี 5ครับผมยัน6โมงครับใช้เวลาชั่วโมงเดียวครับผมแล้วผมไม่มีคนอยู่บ้านด้วยไง พังหมดเลยครับผม ดูดิครับผมกล่องผมในห้องของอ่ะ30กว่ากล่องเขาบึ้มแตกกระจายเก็บของขนไปหมดเกลี้ยง แล้วพิมพ์เยอะๆด้วยครับว่าของสำคัญเขาเอาไปกลับไปหมดแล้วก็บ้านผมก็คือเหลือแต่บิวด้วยเห็นไหมครับผมคือช่องโหว่เลยครับผมคือแตกครับ ที่ผมทราบได้ไงก็คือน้องผมเข้ามาเช็คบ้านครับผมแล้ว มันมีเสียงป้อมปืนผมไงน้องก็เลยแจ้งไปในกลุ่มผมก็เลยตื่นมาดูบ้านครับผมคือป้อมปืนเขายิงเลาะทิ้งหมดเลยครับผม ก็ raid ออฟไลน์เนาะยังไงก็แตกครับเข้าใจครับผมอันนี้ผมก็คือจะวิ่ง raid เขา raid มาได้แป๊บเดียว คือตอนที่ผมเข้ามาเขากำลังขนของในแคมป์ครับผมแล้วผมก็มายิงแคมป์เขาแตก นะครับอันนี้พอแคมป์เขาแตกเสร็จปุ๊บผมก็เลย ตายตัวเปล่าครับผมกลับมาดูบ้านเขาซึ่ง เขาก็อยู่บ้านนะ แต่รู้สึกว่าบางตัวรู้สึกจะเริ่มไปแล้วเพิ่งเมื่อกี้นี่เองยังไม่ถึง10นาทีเลย นี่ผมก็ มาส่องบ้านเขาครับคือบ้านเขาหลังแค่นี้เองนะคือบึ้มผมแตกอะ ตอนแรกผมก็จะบึ้มเขานานแล้วแหละแต่คือคิดว่าน่าจะยังไม่มีอะไร
No.
อันนี้ผมก็ ว่าจะกลับไปเตรียมของครับคือ เคาน์เตอร์สวนเลย เนาะก็คือ raid กลับเลย เดี๋ยวไปเตรียมของก่อนครับ โอเคครับอันนี้ผมก็มาเตรียมของครับซึ่งของผมไม่มีนะครับอันนี้คือ ระเบิดที่รวมจากบ้านน้องเนาะเพราะผมสร้างกัน 2หลังเนี่ยครับแล้วก็ดินปืนของผมนะครับที่ผมเอาซ่อนไว้นะครับผม
Okay.
ก็เอาดินปืนมาผสมก็คือได้ของเท่านี้ครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวผมจะรีบวิ่งไปที่บ้านเขาก่อนโอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านเขาอีกทีหนึ่ง
2,000 years.
โอเคผมก็มาถึงแล้วครับทีนี้ผมก็จะสวนแบบฉับพลันเลยนะครับผมก็ตอนนี้เขาออนเนาะตอนนี้น้องผมก็ยิงพวกเขาอยู่ อันนี้ผมว่าจะลองเลทเข้าประตูดูก่อนครับเห็นเขาเข้าออกประตูนี้ไง ผมว่าจะแปะแบบ2ประตู
Nope.
แต่น้องผมก็ใจจริงผมอยากขึ้นไปบึ้มบนหลังคาเลยนะไอ้น้องผมบอกให้ลองแปะประตูไปก่อนโอเคเดี๋ยวลองใส่ประตูไปก่อนเลยครับ
Okay.
ซึ่งของเรามีจำกัดไง เพราะของเรามีน้อยมากโอเคเขามีป้อมปืนครับ เขาปิดครับผมเขาปิด โอเคน้องผมไอ้นี่ไงเอารถหุ้มเกราะของเขาแหละล่อรถขนของอะ แล้วนี่เขาก็เลยปิดไว้ โอเค นี่ครับบางตัวเขาก็ออฟไลน์ไปแล้วนะเขาคิดว่าคงไม่มีอะไรผมคงไม่มีของไง
No.
แต่คือผมยังมีบ้านน้องผมไงอันนี้ก็จะเป็นน้องกลุ่มน้องเพิ่งเข้ามาใหม่เนาะ ก็คือเคยไปเล่นด้วยกันแหละแต่ยังไม่ได้เอาเข้าแคนนี่ผมก็ ถามคนในกิลด์แล้วถามคนในแคนผมแล้วว่าก็รับน้องใหม่เข้ามาเอามาอยู่ร่วมกันอะไรอย่างงี้มาฟาร์มช่วยกัน โอเคเดี๋ยวผมจัดอีกประตูนึงเลยแล้วกันครับผม
Okay.
โอเคโอ้โหประตูหลายชั้นครับ ถ้าจะไม่ไหวครับผมคือประตูเขาเลี้ยวขวายาวเลยครับเมื่อกี้น้องผมเห็นเขาเปิดประตูโอ้ยนี่น้องผมโดนยิง
Nope.
โดนตรงไหนเนี่ย น่าจะอยู่บนหลังคาใช่ครับบนหลังคาบนหลังคา เดี๋ยวผมหามุมก่อน โอเคผมบินขึ้นไปเลยครับโอ้ติดครับผม คือน้ำมันผมก็จะไม่มีแล้วไงน้ำมันผมก็จะหมดแล้ว ไม่รู้ว่าเขาดักฝั่งไหนผมบินขึ้นไปโดนเขาดักอยู่พอดีนี่ผมร่วงฟรีเลยนะเนี่ยระเบิดอยู่เต็มตัวผมเลย <laughs> โอเคครับเดี๋ยวลองดูมุมก่อนว่าเขาลองฟังเสียงว่าเขาอยู่ฝั่งไหน
Nope.
ผมต้องค่อยๆขึ้นขอบโอเคขึ้นมาละ น่าจะลงไปแล้วครับผม ผมก็ไม่รู้เขาขึ้นทางไหนนะผมไม่เห็นทางขึ้นเขาเลย โอเคเดี๋ยวรอน้องผมขึ้นมาเดี๋ยวผมเราเลทกันเลยดีกว่าครับไม่งั้นจะเสียเวลาใหญ่เราต้องแบบ ต้องรีบบึ้มครับเดี๋ยวเผื่อเขาองค์เขาอัพอะไรเพิ่มเติมโอเคเขาโดนยิงละไปเดี๋ยวเราบึ้มต่อเลยครับ อ่ะน้องผมก็ขึ้นมาแล้วครับผมอันนี้เขาก็แปะระเบิดตรงช่องนั้นละ ผมรู้สึกว่าเขาขึ้นมาแล้วเขาลงไปแล้วเขาปิดนะ โอเคเราไปดูช่องกัน โอเคเดี๋ยวผมว่าผมจะ บึ้มลงไปเรื่อยๆครับแล้วเข้าไปตรงสามเหลี่ยมนั่นแหละแต่จะบึ้มผนังครึ่งเข้าไป
Okay.
โอเคเขาก็ยกป้อมปืนออกมานะอันนี้เดี๋ยวผมจะใช้ถังระเบิดขยายช่องตรงนี้ให้ใหญ่ขึ้น แล้วก็เอาไดทะลวง เข้าไปครับผม น้องผมหลุด นี่เขาเพิ่งย้ายของกันเสร็จนะรู้สึกว่ามีบางคนไปนอนครับเพราะออนน้อยตอนแรก ไปบ้านผมประมาณ 4-5 คนเนาะเพราะว่าผมออกมายิงเขาทันตอนที่เขากำลังขนของไม่ทันหรอกคือเขาคนจะเสร็จแล้วนะมันรอบสุดท้ายแล้วครับมันเหลือแบบว่าของจิปาถะเล็กๆน้อยๆอันนี้ผมก็จะมากู้ของผมคืนครับผมแต่ระเบิดก็ผมไม่ได้หวังว่าจะได้ระเบิดคืนหรอกเพราะว่า ระเบิดเขาน่าจะหมดอ่ะเขาหาบิวผมไม่เจอไงแล้วเขาไม่ได้ระเบิดต่อไง แต่ก็ของพวกชงพวกชุดพวกปงพวกปืนกระสุนอะไรพวกนี้คือผมไม่มีไม่เหลือเลยอะ นี่คือเหลือแต่เศษมันเนี่ยนี่ผมก็ขอน้องผมมานะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราให้น้องผมส่องก่อน แต่ก็จะระเบิดตรงนั้นแหละแต่ผมว่าจะระเบิดตรงผนังครึ่งนั่นแหละเข้าไป เมื่อกี้ผมก็ไม่กล้าแปะเนาะผมกลัวโดนน้องผมที่อยู่ข้างล่างแต่เขาบอกว่าไม่โดนหรอกโอเคงั้นเดี๋ยวผม บึ้มตรงนี้เข้าไปเลย โอเคครับ เรียบร้อยครับเปิดแล้ว โอเคผมว่าผมจะระเบิดหลังคาไฮเดี๋ยวดิประตูเมื่อกี้ถ้าเราเกิดเราบึ้มเข้ามาเห็นไหมครับ มีทุกชั้นเลยครับแล้วผมได้ยินเสียงเขาอัพด้วยเขาใส่ประตูเพิ่มน่าจะใส่ประตูเพิ่ม แล้วอัพแบบอัพรัวๆเลยครับผม
Nope.
<coughs> โอเคเดี๋ยวผมจะ เข้าไปทางหลังคาเมื่อกี้เนาะแล้วก็ใช้ระเบิดถังระเบิดขยายรู ขยายบล็อกกันออกครับบล็อกกันระเบิดด้านหลังคาเขาออกโอเคน้องผมอยู่ข้างล่าง
Okay.
เดี๋ยวผมวิ่งลงไปดูข้างล่าง นะผมว่าจะระเบิดบล็อกกันระเบิด ที่เป็นปูนนะครับบนบล็อกไฮออก เดี๋ยวเราลงไประเบิดข้างล่างเลยครับ เดี๋ยวผมจะระเบิดไอตัวบล็อกกันพวกนี้เข้าไปเรื่อยๆนะจนถึงตรงกลางหลังคาเขาอะเราก็จะใช้C4 ไปทีเดียวเนาะจะได้ระเบิดหลายๆแผ่นโอเคผมขยับก่อน ดูก่อน โอเคครับน่าจะเข้าไปข้างในครับเพราะว่าส่วนมากจะเอาไว้ตรงข้ามกับประตูกันก็ผมจะบึ้มเข้าไปด้านในสุดเลย โอเคแปะถังไปเลยครับ10 ลูก เขาไม่มีช่องขึ้นหลังคามานะตรงนี้เขามีแค่ตรงประตูหน้าที่มีบันไดเมื่อกี้นี้ ตรงนี้เขาจะไม่มีทางขึ้นหลังคามาเลยเขาก็จะขึ้นมากันไม่ได้ ส่วนอัพเขาก็อัพไฮแล้วแหละเขาก็อัพอะไรเพิ่มไม่ได้ละเดี๋ยวก่อนผมจะบึ้มให้โดนหลายๆแผ่น ยัดไปเลยครับ ถังยังเหลืออยู่ เอาบล็อกกันออกก่อนครับแล้วก็ใช้ C4 บึ้มเข้าไปข้างในทีเดียวเลย โอเค ดูก่อนครับผมเผื่อเขาขึ้นมีทางขึ้นมาจริงๆนี่พอระเบิดผมให้น้องผมแปะก่อน ถังใกล้หมดแล้ว <laughs> เรียบร้อยตรงนี้โล่งแล้ว น้องผมจะให้บึ้มแผ่นกลางที่น้องผมยืนนะแต่ผมว่ามันยังประตูหน้าเกินไปผมว่าไม่ค่อยเจอบ้านไหนเอาไว้เอาบิวไว้ประตูหน้าเนาะ <coughs> เนี่ยเดี๋ยวผมว่าจะทะลวงตรงนี้เพิ่มอีก เดี๋ยวบึ้มตรงนี้เพิ่มดีกว่า ถังน่าจะพออยู่ ไม่พอก็ยัดไดเลยครับผม เนี่ยผมจะเอาแผ่นนี้ออก นี่กำลัง ตอนนี้ผมกำลังคุยกับน้องผมนะ <laughs> กำลังเถียงกันอยู่ โอเค อันนี้แหละครับผม เพราะมันเป็น 3x3 ไง ผมก็จะเอา4แผ่นใน มุมเป็นช่วงมุมพอดี เกมนี้ถังผมก็จะหมดละ เดี๋ยวให้น้องผมแปะ เขาระเบิดมาด้วยอยู่ น่าจะแตก ยังไม่แตกครับ อีกลูก เอาเขาซ่อม โอ้โห
No.
เรียบร้อยครับผม เราดีนะเรายังไม่ได้ใช้ C4 ระเบิดเข้าไปข้างใน โอเค ยังไม่แตกครับ ต้องรีบครับ ต้องรีบทำเวลา ตอนนี้เขาซ่อมไม่ได้นะ ดีนะเราระเบิดแค่ปูน เรายังไม่ได้ระเบิดไฮ โอเค อันนี้ผม อันนี้อะไร เขาเรียกอะไรอะ ดูเขาออนไลน์หรือเปล่านะครับ โดยการเข้าไปที่ช่องแชทเขา เขาออนแค่ตัวเดียวตอนนี้ แต่มีตัวหนึ่งชื่อคาเรนอะไรสักอย่างหนึ่ง ผมไม่ได้ดูชื่อเขา อันนั้นไม่ได้สนใจครับผม เดี๋ยวผมจะออนไม่ออนก็ raid หมดครับตอนนี้ ตื่นมาคือของไม่มีในบ้านก็หัวเสียหน่อยๆครับผม เซ็งๆครับ ทุกคนต้องเซ็งอยู่แล้วแหละ แต่คืออันนี้ผมจะเอาคืนไง ของของข้า <laughs> โอเคครับ ขยายเข้าไปอีก ผมกลัวไม่โดนสองฝั่ง มันคงไม่โดนอยู่แล้วครับ มันเป็นหัวมุม ไม่เป็นไร ไม่พอเดี๋ยวใช้ไดเพิ่ม เพราะยังไงมันเป็นไฮแล้วอะ ไดเราคงไม่ค่อยได้ใช้ละ โอเค เดี๋ยวผมจะเอาชุดนี้อีกชุดหนึ่ง ตรงนี้แหละ ถังหมดแล้ว คงต้องไดละ คือไม่สนใจแล้วครับผม หมดคือหมด หมดก็พัก นอนยาวๆ <laughs> เดี๋ยวน้องผมเหลือถังป่ะ อันนั้นจะเหลืออยู่ โอเค ใกล้ยัง น่าจะ ผมยัดได้เลยแล้วกัน ไม่งั้นก็เสียเวลา 2 ลูก โอเค นี่แหละครับ มุมนี้แหละ มุมที่ผมยืนนี่แหละ ตรงนั้นเป็นเตา ตรงนั้นคงไม่มีบิวแน่นอน อันนี้ชัวร์ ไม่เจอบ้านไหนเอาบิวมาสักคน เอ้ย ไม่เคยเจอบ้านไหนเอาบิวไว้ตรงเตาสักคน นี่แหละครับ ผมจัดมุมนี้เลย พยายามให้โดนสีนะ ถ้ามันแนวนอนอย่างนี้ ผมว่ามันมีสิทธิ์ที่ไม่ได้สีนะ ต้องให้มันแบบวางแบนไปเลย โอ้ย วางยากนิดนึงครับผม นี่ไง ได้ละ จัดไป 13 ลูกครับผม ผมจัดไป14ครับมือลั่นแต่ไม่เป็นไรครับผม โอเคโอ้โหป้อมปืนโอ้โหนั่นไงครับผมว่าใช่บิวชัวร์ หน้าต่าง2ชั้นด้วยโอเคเขาอยู่นี่ไงครับผม นี่ผมยิงกับเขาตั้งแต่ต้นเกมแล้วนะไอ้บ้านเนี้ย เขาอยู่ตรงไบโอไงนี่เขาย้ายมา โอ้ผมเสียวว่ะมุมแคบออกไปเยอะไม่ได้เดี๋ยวป้อมยิง ยับเลยครับผมนั่นแหละครับยิงให้โดนตัวโอ้เสียวป้อมยิงให้โดนตัว ลูกกรงนะจะยิงผ่านช่องนะถ้ายิงผ่านช่องมันบั๊กมัน damage ไม่ขึ้น โอเคครับยัดไปเลยครับอันนี้ผมให้น้องไปดาวอีกฝั่งหนึ่งเผื่อเขาเข้ามาเฮ้ยเขาปิด โอ้โห อัพไหมเนี่ย คิดผมใช้ได้เลยแล้วกัน2ลูกจัดไปไม่ห่วงแล้วครับตอนนี้ เดี๋ยวเขาอัพเขาน่าจะไม่มีเหล็กไม่มีอะไรโอเคครับผม หัวป้อม โอเคน้องผมยิงเคลียร์ละ คืออย่าให้เขาซ่อมเด็ดขาด โอ้โหโดนครับผมเห็นไหมมันมุมแคบครับมันยิงยาก โดนน้องไม่เป็นไรน้องผมบอกให้ยิงไปเลย โอเคเดี๋ยวให้คนไปชุบผมจะต่อ โอเคแตกแล้ว1ชั้นไม่รู้จะพอป่ะ เฮ้ยมันขึ้นครับมันขึ้นมันขึ้นมันขึ้น โอเคล่วงไป เข้าใจครับอย่าหลับบ้านหาย แต่ผมก็จะเอาของผมคืน คุณนอนตัวเดียวคุณคงกันยากอะจริง
Nope.
อันนี้น่าจะเป็นพวกรัดเนาะไอ้สโนเนี่ยครับบ้านสโน ก็คือมันในนี่ไงอันนี้น้องผมยิงพี่นอนก่อนเดี๋ยวรอน้องผมแป๊บนึง มันไปป่วนครับมันน่าจะเรียกกันน่ะก็คือแบบเหมือนเป็นพวกรัดด้วยกันนะไอ้พวกสโนก็ไปป่วนผมโอ้โหป่วนต้น ตอนเก็บของคือยังมึนน่ะโอ้โหผมปวดประสาทกับมันมากเลย คือมันก็ไม่ได้อะไรหรอก แต่คือมันป่วนไม่หยุดอะจริงๆถ้าเกิดมันเอาไปมันก็เอาได้อยู่มั้งแต่ยากครับพวกผมก็เยอะอยู่ โอเค เรียบร้อยครับเจอบิวแล้ว ผมเอาไดแปะเลยแล้วกันครับผม เรียบร้อยครับผมบิวแตก โอเคเอ้าไม่มีสิทธิ์สร้างอ๋อมันผมให้น้องผมตั้งบิวด้านนอกเนาะ โอเคเดี๋ยวย้ายบิวเข้ามา เดี๋ยวเราไปดูของกันดีกว่าครับผม <laughs> ผมเลื่อนไปโดนหน้าจอโทษทีครับ ใช้หน้าจออัดอยู่ โอ้นอนเกลื่อนเลยนี่ครับอยู่กันครบ ชื่อโกดชื่อสโนคาเลน AK47 นี่ครับที่นอนเขาแตกหมดละ นี่ครับปืนเพียบครับผมอันนี้ผมระเบิดประตูให้น้องเขาเข้ามาก่อน ทะลวงออกไป ยกไอ้นี่มา โอเคผมวางไม่ได้ครับมันมีน้องอีกคนถือตั้งบิวรอบนอกอยู่ นี่ครับของโอ้โห C4 โอ้ฐานเยอะมาก โอ้ดินปืนนิดหน่อยครับผมโอเคพอได้ โอ้หลอดยา ของหลักๆก็เป็นบ้านผมเนาะเพราะว่าของ ผมที่บ้านผมมันมีตก30กล่องคือเต็มเกือบหมดเลยครับ อันนี้ผมก็พยายามเก็บของใส่กล่องก่อน ก็นิดนึงครับผมส่งสติกเกอร์ <laughs> ผมชอบหน้าตาสติกเกอร์ดีมากเลยแบบ เหมือนจะเย้ยเย้ย <laughs> นี่ครับผมโอ้โหแบบ จะดีใจดีไหมเนาะ ของเราเองหรือเปล่า <laughs> อันนี้ครับ C4 ก็เหลือ8ลูกแล้วได้เหลือ19ลูก เมื่อกี้ผมมีทั้ง C4 ไดบ้องถังหมด60กว่าลูกนะครับผม เพื่อขยายช่องทีนี้เดี๋ยวผมจะขับรถ มาขนของ ผมช่วยน้องเก็บของก่อน โอเคอันนี้เยอะอยู่นะพอได้พอได้ครับผมอันนี้เดี๋ยวน้องผมขอเหล็กไปเนาะเดี๋ยวผมก็กลับเอากำไปเผาก่อน เดี๋ยวเราไปทำทุนต่อโอเค ดูของครับผม เยอะอยู่นะครับเต็มทุกกล่องเลยเนาะก็ของบ้านเขาด้วยบ้านผมด้วยแต่ของบ้านผมจะเยอะกว่าหน่อย <laughs> นี่ครับผมต้องนี่ครับพวกนี้คืออันนี้ผมจำได้ว่ามันน่าจะเป็นของพวกบ้านผมหมดเลย เพราะผมจำได้ว่าผมมีอย่างละกล่องเลยเป็นพวกแผ่นลงแผ่นเหล็กท่อสปริงเฟืองอะไรพวกนี้ นี่ครับขอย้ายมันนี่หมดเลยครับผม โอเคเดี๋ยวผมไปทำกล่องทำรถมาขนของกันก่อน จะได้แบบไวๆหน่อยเพราะว่าหายได้จากไอ้บ้านรัดข้างบนเนาะที่เป็น EP ก่อนเมื่อวานนี้ ได้หายมาตก 3,000 เดี๋ยวผมไปทำรถ นี่ผมก็แบ่งให้น้องๆนะน้องผมอีกหลังหนึ่งขาดสนอะไรผมก็เผื่อแผ่ตลอดครับผมก็คือแบ่งกันอยู่ ช่วยๆกันช่วยเหลือกันอันนี้ก็บ้านผมก็ ตีถือว่าแตกแหละเหลือแต่บิ้ว <laughs> กับดินปืนที่ผมใส่บิ้วไว้แล้วก็ ไอ้นี่ ก็เป็นระเบิดบ้านน้องผมที่เขาให้เอามาบึ้มพวกนี้เอาคืนโอเคก็ยังมีอีกหลังนึงคอยช่วยเหลือไม่งั้นผมก็ อาจจะร้อนๆหน่อยอาจจะ ไปพักผ่อนสักประมาณ 2-3 วันอะไรอย่างนี้หรือว่าเปลี่ยนเซิร์ฟเลยแต่ ไม่ครับไม่คงไม่เปลี่ยนหรอกเราก็สู้ต่อเนาะเพราะว่าโดนแค่นี้เอง เราก็เลยเขามากันเยอะแล้วเขาก็มีคนอื่นเขาก็คงเซ็งแหละแต่เราก็ เป็นธรรมชาติเราแตกเราก็ เลือก2ทางว่าเราจะย้ายหรือเราจะอยู่ แต่ผมว่า ก็แค่เซ็งช่วงแรกแหละ ผมว่าคงอยู่ต่อแหละ ผมก็คง <laughs> ไม่ถึงกับย้ายหรอก โอเค ผมขาดเตากันพอดี แหม เตากันเยอะเลย สวยงาม ไป เดี๋ยวผมไป ทำรถก่อนดีกว่า เดี๋ยวผมเก็บของก่อน
2,000 years.
โอเคครับ คุณผู้ชม ตอนนี้ผมก็ทำรถกันมาละ2คัน คันละ6กล่อง อันนี้หมดขมละรอบนะ ของเยอะมากขมละรอบหนึ่ง อันนี้จะเป็นรอบที่2นะครับผม รอบที่2นี่คือหมดเกลี้ยงแล้ว อันนี้ โอเค อันนี้เขานอนอยู่ในกำแพง โอเค เขามีเยอะกว่า4คน 5 คนอีกนั้นเนี่ย แล้วก็ชุดเหล็ก โอเค ก็ทำการรื้อบ้านครับผม เขาก็น่าจะมีหลังเดียวเนาะ คงไม่มีหลังอื่นแล้ว ก็คือผมกะก็ยัง ประมาณว่ายังจะกะ โอ้โห ลิ้นพันถุย ก็คิดว่า จะยังไม่ยุ่งกับเขาอะ แต่ ยังไงอะ เขาได้มายุ่งกับผมก่อนเอง โอเค ก็ตามท้องเรื่องครับผม ก็มาเอาคืนครับผม เคาน์เตอร์สวนฉับพลัน นะ ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ 6-7 โมงแล้วครับผม เขา raid ผมประมาณตีห้าเนาะ ผมก็เข้าประมาณ6โมง เขากำลังขนของมารอบสุดท้าย ตอนนี้กว่าผมจะกลับมาดูบ้านเขาก็เกือบ7โมงแล้ว โอเค ผมก็ มาบึ้มต่อเลย ใช้เวลาไม่นานนะครับผม ประมาณครึ่งชั่วโมงหลังนี้ เขามันทรงไม่ใหญ่มากนะ ไม่มีกำแพง แต่เขาเน้นเป็นบล็อกไฮหมดเลยข้างใน โอเค ห้องของเป็นไฮหมดทั้งชั้น แล้วก็บล็อกกันด้านหลังคาเป็นไฮอีก1ชั้น แล้วก็แต่ตัวผนังกันบล็อกด้านบนเนาะจะเป็นหิน ผมก็เลยใช้ระเบิดถัง ขยายเข้ามาด้านในง่ายหน่อย โอเค เรียบร้อยครับ ชิ้นสุดท้ายครับผม แต่ ก็เดี๋ยวลองดูของอีกหน่อย อันนี้น้องผมก็ บางคนก็ง่วงนอนเนาะ ก็ไปนอนก่อน โอเค ผมเช็คของกันว่ายังเหลืออะไรไหม ก็เลยเป็นชุดกระดูกเนาะ นี่ อาหาร โห ตั้งแต่ปรับมาใหม่นี้อาหารยุบไวมาก น้ำเนิ้มยุบกันโคตรไวเลย ผมกระโดดน้ำกินกันเป็นว่าเล่นเลย โอเค วิ่งดูของก่อน พอดีไม่มีน้ำมันครับผม เดี๋ยวขอแบ่งน้ำมันจากน้องก่อน เมื่อกี้น้ำมันผมไม่มีเลย
Nope.
ไปทำที่บ้านไง ผมตายกลับมาไง นี่ก็น้องผมบอกฝากให้ดูตัวก็ไม่มีอะไรนะ โอเค ของก็ใส่รถกันหมดละ ตอนแรกน้องผมตั้งแท่นเห็นไหมครับ จะขับรถยนต์ขึ้นบ้านเขา <laughs> โอเคครับผม วันนี้ก็ได้ของคืนทั้งหมดเนาะ โอเค แล้วก็ได้เพิ่มเติมเข้ามาด้วย นี่ครับ เห็นไหมครับ ในแผนที่รถผม มันขับไปทิ้งน้ำ ผมมีรถขนของอยู่คันหนึ่ง มันใช้รถผมขนของมาบ้านมันนั่นแหละ มันก็ใช้2คันเหมือนกัน แล้วมันขนเสร็จมันก็ไปทิ้งไง อันนี้รถผมก็ผมกะจะไปยิงทิ้งแต่มันถึกมากนะรถขนของเนี่ยผมไม่ไหวว่ะผมเอากระสุน ไปยิงทิ้งไม่ไหวผมก็ปล่อยนั่นแหละครับมันขับได้2คันผมก็เลยขับคันใหม่มา โอเคของก็เต็มแน่นรถเลยครับผมทั้งกระสุนปืนชุดโอ้โหพวกท่อสปริง เฟืองอะไรทุกอย่างได้ครบหมดครับ ก็วันนี้ขอฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับผมก็ถ้าชอบนะครับผมก็กดไลค์กดแชร์นะครับผมหรือถ้าพูดผิดพลาดประการใดต้องขอกราบอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ สำคัญนะครับผมอย่าลืมกดติดตามนะครับผมเพื่อ เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิป ครั้งต่อไปนะครับผมโอเควันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับลดความเลย